นิกกี้นิกกี้กล้องพี่
อ๋อครับได้ครับ
เห็นไหมไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านบท
เรารู้ไหม location นี่ใครบอกเราว่ามาถ่ายที่นี่
เขาส่งมาให้ผมว่าตามโลมา
เขาส่งมา อ๋อ
รู้หรือยังว่าเขาไม่โอนเงินให้นะ
ผมไม่รู้เลยครับได้เงินไม่รู้เรื่องพูดจริงไม่รู้เรื่องจริง ครับพี่ ครับ
ไปเป็นชุด
รู้อะไรเนี่ยเธอรู้
ครับ
เป็นชุด
อะไรบ้าง
ได้พี่สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับพี่ขอบคุณนะครับพี่
ลูกครับ
ครับเลยครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อแต่เดี๋ยวเข้าฉากกันหมดเลยเหรอเหรอ
ไม่ จริงไหมคะ
ตรงนี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
จริงนะคะ
เอาวิดีโอกลบกลบวิดีโอกลบกลบวิดีโอกลบกลบ วิดีโอกลบกลบ
เออ
ทำนิ่งไปกลบกลบ
อ่า แล้วสื่อมวลชนจาก international ค่ะ
จากไหนบ้างคะจากไหนบ้างคะ
จะ อ่าหลายที่ค่ะ
บี บีซีเอ็น บีซี
ซี เอ็น เอ็น มามะ
เราไม่พูดชื่อหลายที่หลายที่
ซี เอ็น เอ็น มามะ
เอาก้อยรัชพรวิดีโอหนึ่งกลุ่ม
มามาไทยแลนด์มาขับรถอยู่เอ็น บี ซี ก็มา
นู่นด้วย เออ ภาพนิ่งอะไรหนึ่งกลุ่ม คอนเทนต์ลง
ห้าสี่สาม
YouTube หนึ่งกลุ่ม
สอง เรียบร้อยนะคะ
อ่ะหมดคิวค่ะก้อยครับก้อยก้อยก้อย
หมดคิวอ่ะ
ก้อยจ๋าก้อย
กล้องนี้
ไม่ไม่เอาเลย
อ๋อกล้องนี้โอเค
อีกรูปครับหนึ่งสอง โอเค โอเค มา ตรงนี้แม่ ตรงนี้ตรงนี้